เร็วค่ะพี่ดิวพี่ดิวค่ะน้องเบนน้องเบนขึ้นสูงอีกนิดนึงแอลได้ไหม เอาแอลยังไม่ได้ไม่เป็นไรโอ้โห ตอนนี้นะคะมหัศจรรย์ฟองสบู่ของเด็กๆอ่ะจุ่มต่อค่ะจุ่มต่อใครที่สายขาดแล้วจุ่มต่อนะคะ หูของนาวาของนาวาทำไมแบบตัวใหญ่จังเลยอ่ะรูมัน แก้วเท่าเพื่อนไหมลูกแก้วใหญ่กว่าเพื่อนหรือเปล่าของลูกทำไมใหญ่ใหญ่ อ่ะไปต่อค่ะไปต่อค่ะ ขอดิวขอเป็นงูที่มันเลื้อยหน่อยได้ไหม งูยาวๆลูกงูยาวๆอ่ะขึ้นมาอีกหนูอ่ะหนูพยายามค่อยๆลุกขึ้นเออค่อยๆลุกขึ้น นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> อ่ะตอนนี้เริ่มเห็นงูของดิวเริ่มเห็นงูของนาวานะคะงูขององุ่นกำลังจะตามมาปรับสูตรหรือเปล่าอ่ะของเบนเริ่มมาแล้วนะคะโอ้ยมีลูกใหญ่ด้วยเบนระวังเลอะเสื้อนะลูกลูกใส่ชุดนักเรียน ระวังเลอะเสื้อเด้อ ว้าว ไม่แผ่วเลยนะคะโอ้ของนาวาเต็มหน้าจอแล้วค่ะตอนนี้ค่ะเต็มหน้าจอแล้วลูก สามารถเอาฟองน้ำทยอยออกไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะแล้วมาทำเป็นตัวใหม่ได้นะคะถ้าอยากทำแบบยาวขึ้น <laughs> ลูกเคลียร์กระมังก่อนเลยโอ้ซันไลท์เจ้าหนูใส่ซันไลท์สีเหลืองหรือว่าไลปอนเอฟเลยลูกหูเยอะมากนะคะ อ่ะเด็กๆลองอันนี้ดูนะจับไปอะค่ะจับไปที่ฟองที่เราเป่าอะพอเราใช้มือจับปุ๊บมันก็จะละลายไปเลยนะคะ นั่นแหละเนี่ย ละลายไม่ค่อยติดมือนะคะอ่ะขอดูงูขององุ่นหน่อยองุ่นสู้เขาลูกองุ่นจุ่มไม้ลูกองุ่นจุ่มไม้
ไม่ยาวอ่ะแต่ว่ามันแบบมันยาวนิดเดียวแล้วก็
ไม่การที่มันยาวแล้วมันตัดแสดงว่าลมหายใจของเราเป่าไม่ต่อเนื่องลูกเราต้องเป่า ปืดปืดไปเลยค่ะยาวๆเลยค่ะอ่ะของพี่ดิวตัวเริ่มยาวแล้วนะคะของนาวายาวอยู่แล้วเนาะ ใครเหนื่อยให้พักก่อนนะ ใครเหนื่อยน้องแอลได้ไหมลูก น้องแอลเพิ่มซันไลต์อีกนิดนึงหนูใช้ซันไลต์หรือสบู่เหลวอะ สบู่อาบน้ำ
สไลด์สไลด์
อ๋อแต่ใส่ก่อนสบู่อาบน้ำโอเคเพิ่มซันไลต์ค่ะแล้วก็เพิ่มน้ำตาลไปอีกนิดนึงลูก โอเคนะคะคุณแม่ดูน้องด้วยนะคะบางคนเป่าเพลินลูกนะคุณครูเป่าจนเหนื่อยเลยนะคะว้าว งูยักษ์ของเด็กๆตอนนี้นะคะเต็มป่าอเมซอนแล้วนะคะ พี่ดิวขอแปลงร่างให้มันเป็นตุ๊กตาแบบอื่นได้ไหมแบบที่มันไม่ใช่งูอะลูก อ้าวขององุ่นเริ่มมาแล้วนะคะสีอะไรเอ่ยสี yellow ใช่ไหม นาวาพักเหนื่อยก่อนนะลูกนะ <laughs> น้องเบนไปต่อเลยค่ะ ให้น้องน้ำส้มลองมาเป่าก็ได้นะเออใครอยู่กับเพื่อนน่ะ ให้น้องลองมาเป่าก็ได้นะจะได้ช่วยพี่เดี๋ยวพี่เหนื่อยนะคะ ไหนแอลลองเป่าสิลูกครูขอดูหน่อย ได้ไหมอ่ะ โอ้ครูรู้แล้วแอลใช้ขวดน้ำใหญ่ ใช่ไหม ลูกใช้ขวดน้ำใหญ่ใช่ไหมลูกต้องตัดขวดน้ำเล็กๆอะลูก อันนี้มันใหญ่ค่ะ พอขวดน้ำมันใหญ่พื้นที่ในขวดอะที่เราต้องปล่อยพลังไปอะมันเยอะ ทำให้พลังลมของเรามันไม่ถึงแล้วมันไม่ออกนะคะ สังเกตว่าของเพื่อนจะใช้อันเล็กนะ โอเค เดี๋ยวให้เวลาเป่าอีก5นาทีนะ เดี๋ยวเด็กๆจะไม่ไหวนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปการทดลองพร้อมกัน ว้าว ของน้องเบนเป็นสายยาวมากเลย ของพี่ดิวเต็มกะละมังแล้วค่ะ เต็มกะละมังเอาไปเคลียร์ได้แล้วค่ะ <laughs> เต็มไม่มีที่จะลงแล้วลูก ตัวนี้นะคะ เด็กๆสามารถนะลูกนะ บางคนผสมสีเป็นสีสายรุ้งนะคะ บางคนผสมสีหลายสีนะคะ หลายสีเลยนะ แล้วเวลาเป่ามันก็จะเป็นเหมือนสายรุ้งเลย บางคนอาจจะเลือกใช้สีอื่นนะคะ ตัวนี้สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ ในการทำกิจกรรมได้นะคะ แต่ว่าอย่าไปใช้สไลด์แม่เยอะนะ เดี๋ยวไม่มีที่ล้างจานนะลูกนะ ไม่ใช่สนุกแล้วทำไม่หยุดนะคะ โอเค เยี่ยมมากนะคะ เยี่ยมมาก พอหรือยังของนาวาน่ะ ของนาวาน่ะ อู้ ยาวมากเลย คุณแม่ลูกเป่าเก่งมากเลยค่ะ ทำไมของนาวาสายมันไม่ขาดเลยอะลูก แสดงว่าหนูใช้ซันไลท์สีเหลืองหรือไลปอนเอฟ ใช้สีอะไรคะ อ๋อ ใช้ไลปอนเอฟ ไลปอนเอฟ น่าจะนี่นะ พอตอนที่ครูทดลองอ่ะ ครูจะใช้เป็นซันไลท์สีเหลือง แต่ว่ามันขาดสายอะลูก มันไม่ยาวต่อเนื่องอ่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ พอหรือยังคะ หรือจะเป่าต่อ พอหรือยังคะ ยังสนุกอยู่ใช่ไหม ว้าว เบนไหนน้องอ่ะ ให้น้องมาเป่าด้วยสิ เรียกน้องมาเป่าด้วย
เรียกน้องว่าน้องไม่มา
<laughs> น้องเขินใช่ไหม โอเค ใครเหนื่อยให้หยุดก่อนนะลูกนะ นั่นแหละ แอลขวดประมาณนี้อะได้
ไม่
ขวดประมาณนี้ได้เลยค่ะ หนูว่าเปิดฝาเทน้ำทิ้งลูกแล้วเอาผ้าขนหนูอะค่ะ มามัดกับขวดเล็กเนาะ ใช้ยางรัด แอลเหนื่อยแล้ว อยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย แม่ไม่อยู่ใช่ไหมคะ เออ ลองมาเป่าเบิงลูก มาเฮ็ดงูซอยพี่เบนแหน่ ตอนนี้งูพี่เบนได้ประมาณ5ตัวแล้วนะคะ อยู่ในกะละมัง <laughs> ไม่ใช่เรียนพิเศษเสพอ้าวเจ็บกับพุงแก้ม <laughs> อ้าวโอเค ใครที่เป่าเพียงพอแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคลียร์อุปกรณ์ได้นะคะ คนที่เป่าเพียงพอแล้วนะจ๊ะ คนที่เป่าพอแล้วเนาะ